การใช้งานรถเกี่ยวอย่างปลอดภัย ผู้ใช้งาน ควรใช้งานรถเกี่ยวอย่างไม่ประมาทนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับชีวิต และอาจจะได้รับบาดเจ็บจากการทำงานได้ เรื่องนี้รู้ไว้ไม่อันตรายแน่นอนครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โน้ตวรฤทธิ์ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานรถเกี่ยวนวดข้าวอย่างถูกวิธีและปลอดภัย จะมีหัวข้ออะไรบ้างที่จะแนะนำในเรื่องความปลอดภัยในวันนี้ เชิญรับชมและติดตามได้เลยครับ สตาร์ทเครื่องยนต์บนที่นั่งคนขับเท่านั้น ห้ามยืนสตาร์ทบนพื้นนะครับ ขณะผู้ใช้งานต้องสตาร์ทรถเกี่ยวนวดข้าวให้นั่งบนที่นั่งคนขับเท่านั้น ห้ามสตาร์ทรถเกี่ยวนวดข้าวขณะยืนบนพื้น เพราะอาจจะทำให้รถเคลื่อนที่ และทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ข้อปฏิบัติก่อนการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อความปลอดภัยควรปฏิบัติดังนี้นะครับ เมื่อเราขึ้นไปอยู่บนเบาะที่นั่งคนขับแล้ว ให้เราตรวจเช็คคันเกียร์และคันควบคุม โยกคันเกียร์หลักไปอยู่ในตำแหน่งว่าง โยกคันคลัตช์ควบคุมตู้นวดและคันคลัตช์หัวเกี่ยวให้อยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ บีบแตรให้สัญญาณเตือนและสังเกตคนรอบข้างก่อนการสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งนะครับ ข้อปฏิบัติก่อนการจอดรถเกี่ยวนวดข้าวหรือลุกจากเบาะคนขับ ก่อนการจอดรถเกี่ยวนวดข้าวหรือลุกจากเบาะคนขับ เพื่อความปลอดภัย ให้จอดบนพื้นที่ราบ โยกคันเกียร์รองไปตำแหน่งใดๆที่ไม่ใช่ตำแหน่งเกียร์ว่าง ล็อกเบรก ลดหัวเกี่ยวลงตำแหน่งต่ำสุดจนติดพื้น ดับเครื่องยนต์และดึงกุญแจออกทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยไม่สวมเครื่องแต่งกายที่ลุ่มล่าม ฉีกขาดขณะทำงาน เพราะอาจเข้าไปเกี่ยวกับชิ้นส่วนที่กำลังเคลื่อนที่ และก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ห้ามมีผู้โดยสารไปกับตัวรถ เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุและกระเด็นออกจากตัวรถหรือถูกทับทำให้บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตได้ การใช้งานบนพื้นที่ลาดเอียง ผู้ใช้ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ขึ้นลงทางลาดชันหรือบนถนนทางเข้าแปลงนา และการข้ามคันนาให้ใช้ความเร็วต่ำ สอง การข้ามคันนาหากคันนาสูงให้ใช้จอบขุดคันนาหรือใช้บันไดวางพาด สาม ห้ามขับรถในแนวขวางหรือเลี้ยวรถบนพื้นที่ลาดเอียง เพราะอาจจะทำให้รถเสียสมดุลพลิกคว่ำได้ ข้อปฏิบัติในกรณีทำงานตั้งแต่สองคนขึ้นไป กรณีทำงานตั้งแต่สองคนขึ้นไป ต้องให้สัญญาณแก่กัน หรือส่งสัญญาณแตรจนอีกฝ่ายตอบรับก่อน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุในกรณีปฏิบัติงาน ห้ามโยนข้าวเข้าไปในหัวเกี่ยวโดยตรง ในกรณีที่ต้องเกี่ยวข้าวที่กองรวมกันไว้ ห้ามผู้ปฏิบัติงานโยนข้าวเข้าไปในหัวเกี่ยวโดยตรง เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ และอาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บ แนะนำให้ใช้หัวเกี่ยวในการเก็บเกี่ยวข้าวเท่านั้นนะครับ ข้อปฏิบัติหลังจากการใช้งานเพื่อตรวจเช็คชิ้นส่วนหรือบำรุงรักษา ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการดับเครื่องยนต์ดึงกุญแจออกทุกครั้ง ก่อนการถอดฝาครอบและช่องต่างๆ เพื่อป้องกันการสัมผัสของชิ้นส่วนที่มีการหมุนอยู่ อาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ และอย่าลืมประกอบฝาครอบกลับทุกครั้ง เมื่อมีการตรวจเช็คและปรับตั้งหัวเกี่ยว ให้ทำการล็อกหัวเกี่ยวทุกครั้งด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการตกและอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายในการปฏิบัติงานนะครับ ข้อปฏิบัติในการขึ้นลงรถบรรทุกอย่างปลอดภัย ในการขึ้นลงรถบรรทุกทุกครั้งให้ผู้ปฏิบัติตรวจสอบสภาพของรถบรรทุกว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือไม่ จากนั้นให้ทำการล็อกเบรก และหนุนล้อรถบรรทุกให้เรียบร้อย ก่อนทำการขับรถเกี่ยวนวดข้าวขึ้นลงรถบรรทุก จะต้องยกหัวเกี่ยวขึ้นให้สุด วางล้อโน้มลงตำแหน่งต่ำสุด ใช้ความเร็วต่ำและใช้รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน รอบขึ้นไปนะครับ และสิ่งที่สำคัญ ต้องมีผู้ช่วยให้สัญญาณในการขึ้นลงรถบรรทุกทุกครั้งนะครับ นี่ก็คือ สิบ ข้อในการแนะนำวิธีการใช้รถเกี่ยวนวดข้าวอย่างปลอดภัย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและอันตรายจากการใช้งาน เพียงปฏิบัติตาม สิบ ข้อนี้ ทุกท่านก็จะสามารถใช้รถเกี่ยวนวดข้าวได้อย่างปลอดภัยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสยามคูโบต้า